สวัสดีจ้า ไม่ลองฮัลโหลสิฮัลโหล
สัมภาษณ์เลยไหมพวกเรา
ฮัลโหล ได้ยินไหม ได้ยินไหม
จะสลับที่เลย
ไกลเกินเลยอ่ะหนึ่งสองสาม
เอาโซลองด้วย
อ่ะพี่โต
ไมโครโฟน
เย้ เก่งที่สุด
อ่ะถามคุณแม่คุณพ่อเลยค่ะพาลูกออกงานเป็นไงบ้างคะวันนี้มันยังไงเอ่ย
โอ้ย <laughs> ก็ต้อง
นี่ไงของมึง
เตรียมเคลียร์งานหนึ่งวันเพื่อมาที่นี่ค่ะก็นอนได้พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะบอกน้องว่าไงคะว่าวันนี้มันจะเจอยังไงบ้าง
ก็จะบอกเขาว่าเหมือนวันนี้เดี๋ยวมีทำงานนะเดี๋ยวพี่ๆจะต้องให้ของแล้วก็พี่ๆก็จะต้องขอถ่ายรูปจะคือเดี๋ยวเราต้องบริการเขานะอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะมีบอกไว้ก่อนให้เขารู้คร่าวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วพี่โซว่าไงคะพี่โซโอเค
โอ้ถ้าพี่ๆขอถ่ายรูปหนูจะตอบเขาว่าอะไรครับ
อ่ะโมเน่ต้องตอบว่าอะไร
เดี๋ยวบีบแล้วนะ ดังมากดังมาก คือมีบอกให้แบบให้รู้คร่าวๆค่ะเพราะว่าจริงๆน้องก็เริ่มรู้ว่าการทำงานคืออะไรน้องก็เริ่มคุ้นชินกับคนมากขึ้นเราก็จะมีบอก ค่ะ ใช่ อันนี้การล้มของพี่ๆเขาการล้มของเราก็มีนะนี่แม่ก็ใส่ไว้ของแม่
อ่า ค่ะ
ใช่จะได้ไม่เจ็บ
แล้วถามน้องโมเน่คะรู้สึกยังไงบ้าง
ของน้องเป็นผู้ชายน้องไม่ต้องใส่เพราะน้องไม่
โมเน่
โมเน่พี่ถาม
ซน
สวัสดีค่ะน้องโมเน่รู้สึกยังไงที่ได้มาเจอพี่ๆคะ
มีความสุขไหมคะ
สนุกไหม
สนุกไหมคะ แม่บังคับไหมเนี่ยวันนี้ แม่บังคับ
ถามจริง
อ่ะเอาดีๆเธอคือเธอมีความสุขไหม เอาตอบดี
ๆอ่ะจริงๆแม่เมย์เคยสงสัยไหมว่าทำไมลูกเราคือช็อต feel ตลอดเลยอ่ะ
คือเขาอะเป็นเด็กที่สนใจความรู้สึกคนอื่นเขาก็จะรู้ว่าทำแบบเนี้ยแม่จะสนใจ ทำแบบเนี้ยแม่จะชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นแนวนั้น
ค่ะ
แล้วหนูสนุกไหมคะลูก
โมเน่สรุปหนูสนุกไหมคะ
สนุกไหม
โมเน่
เหนื่อยไหม
แม่ไข้จะขึ้นเลยค่ะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยนิดเดียว ใช่ถามพ่อดู
พ่อไม่เหนื่อย
พ่อ โมเน่เหนื่อยอะไรลูก
โมเน่เหนื่อยไหม
เออ
พ่อไม่เหนื่อย
เหนื่อยนิดเดียว
พ่อไม่เหนื่อย
อันนี้
โมเน่ร้องเพลง
มันจะเป็น แบบไม้
ไก่เถื่อนไก่เถื่อนเออ
ใช่
ช่วงนี้ไม่ได้ฟังไก่เถื่อนเลยอ่ะ
เอาเดี๋ยวใครร้องไก่เถื่อนให้กินอมยิ้มมันใหญ่เลย
ไก่เถื่อนมาแล้วลูก
ไก่เถื่อน
เรื่องดังบ้านดูก็ที่ ใจเดือนนั้นเดือนดับวันอยู่ต้นวิญญาณนั้นนะย
โอ้ยได้เหรอ
เอารางวัลด้วย
ได้เหรอ
โอ้ยอ่ะ
เออ
แม่เมย์รู้สึกไงที่แบบเป็นขวัญใจแม่แม่ป้าป้าฮิวใจอะไรเงี้ยดูคลิปแล้วโอ้ยมีความสุข
โอ๊ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ก็หนูในฐานะพ่อกับแม่ก็ ทั้งเมย์และแซกนะคะ
เดือนเดือนดังบ้าน ดาวที่ดานนไอแม่บุ
เออนั่นก็ช่วยอุ้มคนนี้หน่อย อ่ะบิ๊กช่วยหน่อยคือเมย์ก็เหมือนคือเมย์ก็รู้สึกเขาเรียกว่าอะไร ก็รู้สึกดีมากๆนั่นแหละค่ะที่การที่เรามีลูกคือลูกไม่ได้เป็นเพียงดวงใจของเรานะคะก็เป็นเหมือนเป็นขวัญกำลังใจเป็นเหมือนคนที่แบบพี่ๆเอ็นดูด้วยอะค่ะหนูก็ในฐานะแม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เกินคาดมากๆที่เราได้รับในวันนี้อะค่ะ
ค่ะแล้วก็ถ้าคนถามเรื่อง live ดึกอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
อ๋อ คือ live ดึกคือต้องบอกว่าจริงๆเมย์อะ live กันมา live มาเป็นปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออเอา
เออ
เอาละเริ่มละ
อ่ะเดี๋ยว
พลังมาแล้วลูก
เดี๋ยว
เอาละ
อ่ะ
เอาละ
เออไม่เดี๋ยวอยู่นิ่งๆก่อนนะแม่ตอบพี่ๆแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูสวนสัตว์ใกล้ๆกันเนาะโอเค
อ่ะค่ะก็
ก็ถ้าเรื่อง live คือต้องบอกว่าจริงๆเมย์ก็เป็นแม่ค้าขายของมานานมากๆอยู่แล้วค่ะพอเรามีลูกอะเราก็มีการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์นิดๆหน่อยๆให้เราเข้ากับลูกเราได้อยู่กับลูกลูกได้อยู่กับเราซึ่งเมย์มองว่ามันแบบ สำหรับเมย์ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบไลฟ์ดึกหรืออะไรเพราะว่าเมย์ทำงานอยู่แล้วอะค่ะเมย์ทำงานตรงนี้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าวันนี้โซโมเน่เขาดังแล้วเขาเป็นที่จับตามองมากขึ้นเรื่อยๆทำให้เหมือนกับว่าเมย์ซ้ายเมย์ก็อาจจะโดนคนนั้นดุขวาเมย์ก็อาจจะโดนคนนี้ดุบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วเมย์ก็อยากจะบอกว่า คือการเลี้ยงลูกของแต่ละบ้านแล้วก็ข้อจำกัดในแต่ละบ้านนะคะมันไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีก็ขอความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ยังให้น้องได้ live อยู่บ้าง
คือจริงๆอ่ะคือณเวลาเนี้ยคือโซกับโมเน่เนี่ยเป็นเด็กที่ไม่เหมือนกันเลยนะเวลาเนี้ยเมย์มองว่าลูกสาวเนี่ยเขายังมีความชอบแล้วก็มีความสนุกกับตรงนี้เมย์เองก็เหมือนกับว่าคือเมย์ไม่ได้เคยนั่งตรงนี้เธอต้องนั่งตรงนี้นะจนกว่าฉันจะ live เสร็จคือเมย์ก็พูดกับเขาไม่รู้เรื่องทุกคนเห็นใช่ไหมคะว่าเมย์คุยกับเขาไม่รู้เรื่องคือเราไม่สามารถสั่งการเด็กได้ทีเนี้ยสิ่งที่เราเห็นนะคะน้องอ่ะเขาสนใจแบบเข้ามานั่งกับเราตลอดเราแกะของอันนั้นอันนี้เราสวอตสีทำอะไรน้องก็จะชอบแต่กับการลูกชายอ่ะเอามานั่งเท่าไหร่ให้อยู่ในสายตาเท่าไหร่เขาก็จะเดินออกคือเด็กก็คือจะมีความสนใจที่ไม่เหมือนกัน ค่ะก็เป็นประมาณนั้น
ค่ะอ่ะ
คือดราม่าค่ะก็ถามว่านอยไหมไม่ได้ถึงกับนอยค่ะคือตัวเมย์ก็อยู่ตรงเนี้ยได้รับมุมมองที่แตกต่างการติชมมาตลอดอยู่แล้วเพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเมย์ก็เพียงแต่อยากจะขอความเข้าใจขอความเห็นใจว่าคือการเลี้ยงลูกแต่ละบ้านอ่ะมันไม่เหมือนกันจริงๆแล้วข้อจำกัดในชีวิตคือเมย์ไม่สามารถที่จะแบบ ทำทุกอย่างเด็กเขาก็มีความสุขแบบนี้ชอบแบบนี้ตัวเราก็ให้ได้แบบนี้มันก็เลยออกมาเป็นประมาณนี้แล้วก็ท้ายที่สุดแล้ววันนี้เมย์เองก็มีปัญหาในเรื่องของธุรกิจด้วยคือหลายๆอย่างมันก็บีบให้เมย์ต้องนั่งทำงานเลี้ยงลูกไปทำงานไป มันไม่ได้คล่องตัวเหมือนสมัยก่อนก็เลยคือหมายถึงว่ามันก็เลยขอความเห็นใจทุกๆอย่างว่าถ้าลูกเราไม่ชอบเราบังคับไม่ได้อยู่แล้วแต่เนี่ยก็โชคดีว่าลูกสาวชอบก็เลยได้เป็นไปในลูปนี้แล้วหากว่า จะเลิก live เลยไหม จะเลิกขายของเลยไหมเพื่อหลีกหนีดราม่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่หนูทำไม่ได้เพราะวันนี้ลูกหนู2คนก็กำลังจะเข้าโรงเรียนในท้องก็อีก1เดือนเดือนหน้าหนูคลอดแล้วหนูก็ไม่มีปัญหาธุรกิจอีกอย่างที่เห็นหนูว่า สิ่งที่หนูเลือกให้ลูกตอนนี้มันคือสิ่งที่ดีที่สุดที่หนูกับแซกอะเลือกทำแล้วจริงๆอะค่ะ
ค่ะ
แล้วพี่เมย์ไปคลอดแล้วการ live จะหายไปไหมคะ
ก็คงจะพักเราก็คงจะพักสักระยะหนึ่งอะค่ะแต่ว่าตอนที่หนูคลอดโซโมเน่อะหนูก็ทำงานเลยเพราะว่าคือชีวิตเราอะเราเลือกไม่ได้มากมายหรอกค่ะมันก็ต้องลุกขึ้นมาทำต่อไปตอนที่คลอดโซโมเน่ก็เป็นท่ามกลางมรสุมแล้วก็ดราม่าเหมือนกันมันเจ็บแผลมากหนูก็ ขึ้นรถทำงานเหมือนกันเพราะว่าลูกมันก็ออกมาแล้วค่าใช้จ่ายละทุกอย่างมันก็
ค่ะ
เยอะแยะมากมาย
ให้แซก live สดแทนไหมคะ
ก็ช่วยอยู่ใช่ไหม
ก็ตอนนี้ก็พยายามครับพยายามเรียนรู้ แล้วก็พยายามช่วยอะไรที่ช่วยได้แบบสินค้าบางตัวที่แบบพอจะทำความเข้าใจได้ก็พยายามช่วยครับก็พยายามช่วยเต็มที่ถ้าเพราะตอนนี้ก็รู้ว่าเหนื่อยมากท้องแก่มากแล้วบ่นตลอดนะครับแบบไม่ไหวไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
โซโมเน่ตื่นเต้นไหมคะจะได้เห็นน้องแล้วเนี่ยค่ะ
หลานแล้ว
คือเขาอาจจะไม่รู้ว่าน้องในท้องคืออะไรดิ้นดิ้นแม่ท้องแข็งไหมเขาเดินมาถามทั้งวันแม่ท้องแข็งไหมน้องดิ้นไหมเนี่ยคือเขาเดินมาถามทั้งวันแหละค่ะแต่ว่าเขามีว่าเขาอาจจะไม่รู้หรอกว่าน้องคืออะไรแต่ว่าเขามีโอกาสไปเห็น
ค่ะ
เบยูจินแล้วก็จาย่าเขาก็เลยได้เห็นว่าเบบีอะคืออะไรแม่ก็เลยบอกว่ามีจาย่าอยู่ในท้องหนึ่งคนนะเขาก็เลยพอจะเข้าใจมาบ้านกลับมาบ้านก็เลยเลี้ยงแต่ตุ๊กตาตั้งแต่เห็นจาย่าค่ะ
ค่ะ
ซ้อมไว้
ค่ะ
พี่เมย์คะเวลาเจอดราม่าอย่างเงี้ยเรามีอะไรแบบเป็นเครื่องฮิวใจ
ฮิวใจเราแบบว่าดึงเรากลับมาลุยต่อ
คือหนูอ่ะก็ทุกๆดราม่าที่ผ่านมานะคะหนูก็จะต้องถามตัวเองก่อนว่าอันเนี้ยเรื่องจริงหรือเปล่าแล้วมันเป็นสิ่งที่หนูปรับแก้ได้ไหมทำได้ไหม ทุกๆครั้งอ่ะหนูก็ถ้าคอมเมนต์ไหนคำติชมไหนที่หนู เก็บเข้ามาปรับปรุงตัวได้หรือว่ามันเป็นประโยชน์กับตัวหนูหนูเก็บมาทุกครั้งจริงๆค่ะแต่ถามว่าวิธีฮีลใจหรืออะไร คือมันเหมือนกับว่ามันก็คือสุดท้ายแล้วมันคือสิ่งที่ดีที่สุดณเวลานั้นที่หนูทำได้แล้วจริงๆต่อให้หนูย้อนเวลากลับไปได้อะ มันก็เป็นแบบนี้อะค่ะเพราะว่าเราไม่ได้มีทางเลือกอะไรมากมายในชีวิตมันแบบมันเป็นพื้นฐานชีวิตที่เรามี ก็พยายามเข้าใจว่าแบบ100 คนมันไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนถูกใจได้ทั้งหมดแล้วก็แต่ละบ้านก็มีวิธีการเลี้ยงลูกที่ไม่เหมือนกันอะแล้วคุยกับพ่อเขาตลอดสุดท้ายวันนี้พ่อเขาก็ยังบอกว่าวันนี้ต้องมีก็บอกเขาเนาะมีก็เดี๋ยวต้องมีนักข่าวถามเราเรื่องนี้แน่ๆเลยสุดท้ายแซกก็บอกเมย์ว่า จริงๆแล้ววิธีที่เราเลือกให้ลูกไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันคือสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกเราแล้วจริงๆเราก็ตอบไปแค่นี้
ค่ะอ่ะอัปเดตคดีเท่าที่เล่าได้ตอนนี้ไปถึงไหนเราได้คืนอะไรยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะ คุณพ่อดีกว่ากระชับกว่า
อ่า
คดีความคือในเรื่องที่เรา เคลียร์กันมาทั้งปีครับอันนี้ก็คือ ศาลนัดอีกทีก็คือปลายปีหน้าครับส่วนหลังจากที่เราได้เปิดในที่เป็นกระแสมาครับเราก็ทยอยฟ้อง เรื่อยๆครับตอนนี้ ฟ้องไป3เรื่องแล้วครับ ยังเหลืออีกครับยังเหลืออีกก็ทยอยไปเรื่อยๆแล้วก็นัดแรกน่าจะเป็นต้นเดือนธันวาเนี่ยครับ
แนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะดีขึ้น
คือต้องบอกว่าเราก็พยายามแบบทำเต็มที่นั่นแหละครับคือยังไม่รู้เลยถ้าเกิด คือผมก็คุยกับทนายนะว่า มันจะเป็น มันคือ สิ่งที่แย่ที่สุดของเราคืออะไรเขาบอกว่า ผมยังไม่เห็นทางไหนเลยที่แบบคุณจะแพ้ เพราะเราไม่ได้ทำอะไรเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราไม่ได้อะไรครับ
คือต้องเล่าแบบนี้ค่ะว่าคือเมย์ก็อยากจะย้ำประเด็นนี้ให้กับ คือสิ่งที่เมย์พูดออกไปอ่ะวันตั้งแต่เกิดดราม่ามามันคือเมย์ก็ช็อกเหมือนกันตั้งแต่ ฝั่งอดีตเพื่อนรักของเมย์ได้ออกมาพูดนะคะคือเราเคลียร์กันมาตลอด1 ปีที่ผ่านมาในศาลมีมติที่ศาลด้วยนี่เมย์ก็ย้ำทุกๆครั้งแล้วก็พอดีว่าพอเป็นเรื่องในตอนต้นตุลาใช่ไหมคะทุกคนปลายตุลาเมย์ก็ไปนัดที่ศาลอีกรอบนึงทีเนี้ยศาลท่านก็นัดวันให้เราเลือก2 รอบ2ไทม์ไลน์คือปลายปีหน้าปีกว่าเลยนะกับปลายปีนี้คือธันวาหรือมกรานี้ซึ่งมีบอกจริงๆ หากว่าเขาอยากจะจบเขาควรที่จะเลือก ธันวาหรือมกราเขาเป็นโจทก์หนูเป็นจำเลยแต่เขากลับที่จะเลือกประวิงเวลาไปอีกปีกว่า คือเรื่องนี้หนูก็อยากจะขอความเห็นใจขอความอ้อนวอนทั้งตัวเขาแล้วก็ตัวสังคม คือมันเหมือนมันจะติดตัวหนูไปอีกปีนึงทั้งที่วันนี้การที่หนูเลือกออกมาให้สังคมรับรู้ว่าหนูอยากให้มันจบหนูอยากออกไปใช้ชีวิตหนูอยากจะออกไปเลี้ยงลูกหนูจะได้มีทางออกใหม่ไปเริ่มธุรกิจแต่วันนี้สิ่งที่เขาเลือกพอมันเป็นข่าวเสร็จ เขาออกมาให้ข้อมูลที่สำหรับเมย์ในความรู้สึกเมย์คือมันไม่ใช่ความจริงเนาะในมุมของเมย์ แล้วเขายังเลือกที่จะ เลือกที่จะไก่เกลี่ยกับเราคือปีหน้าปลายปีหน้าแล้วเมื่อไหร่เรื่องนี้จะจบแล้วเมื่อไหร่เรื่องนี้มันจะออกจากชีวิตครอบครัวของเรามันดูแล้วมันเหมือนมันก็ในมุมของเรามันก็สิ้นหวังเหมือนกันถึงแม้แซกจะบอกว่าแซกจะสู้เต็มที่ ก็ สิ่งที่เมย์พูดไปทั้งหมดเมย์ก็ยังยืนยันจริงๆว่ามันคือข้อเท็จจริงความจริงทุกอย่างค่ะ
สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราแบบเรียกไป100 ล้านคิดว่าจะได้ไหม
หนูว่าเงินอะ ไม่ได้อยู่แล้วไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า วันเนี้ย <laughs> ก็น่าจะไม่ได้แล้วอะค่ะตอนแรกเหมือนเขาก็ยังไก่เกลี่ยที่จะให้เรา30ล้าน50ล้านเนาะในตลอดระยะเวลาปีนี้30ล้านได้ไหม50ล้านได้ไหม60ล้านไหม80ล้านไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็มีไก่เกลี่ยมาในศาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้คิดว่าสักบาทหนึ่งก็ไม่น่าจะได้
แม่แล้วลูก
คิดว่าไม่ได้ แต่ว่าสิ่งที่เราได้มาวันนี้คือวันนี้คือสังคมอะ คือสิ่งที่เราได้มาวันนี้ค่ะคือการที่สังคมแล้วก็พี่ๆสื่อรับฟังหนูมากขึ้นหนูก็คิดว่ามันก็เป็นโอกาสทำมาหากินเนาะให้หนูได้มีที่ยืนบนสังคมหลังจากที่แบบเราตัวเราเองก็รู้สึกว่าหลายๆคนตัดสินเราไปแค่เพียงรับฟังข้อเท็จจริงจากหนูมันก็เป็นอะไรที่ประเมินมูลค่าไม่ได้เท่านั้นเองค่ะคือสำหรับเมย์วันนี้เสียธุรกิจไป100 ล้านเสียธุรกิจไปเสียเสาหลักของบ้านไปแต่ว่า เรามีโอกาสทำมาหากินเราเริ่มใหม่ได้
อืมอ่ะโอเคแล้วเนาะ
ค่ะ
อ่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าโมเน่กับโซตามแม่ว่า
ตามแม่กลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูต้องไปถ่ายรูป
insert กันค่ะ insert
อ่ะมายืนถ่ายรูปตรงนี้ ได้กลับบ้านแล้วลูกเอ้ย ไก่เผือกเลย
กลางก่อนได้ไหมพี่แจ๊ค